ป๊าด แดดนี่สงัดอิงติ่งเลย ป๊าดโธ่ โตนี้คือกินสะดวกสบายแท้ ฮะ หาก็มาแต่ซื้อของอยู่ตลาดอยู่ในเมืองพี่น้อง สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเที่ยง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ เมื่อวานบ่ลงคลิปเลย มาแล้วก็ยาวแดดแอ่งแล้ง อันนี้คือเฮามาแต่ปากซ่อง เครื่องสิเฮ็ดโฮงทานมื้ออื่นเนาะ เชื่อบ่ว่าของทั้งเบิดทั้งมวลนี่นะ พากันเอารถจักรไป <laughs> ไปซื้อกลับมาก็บ่อยากได้ เฮาก็มาฮอดหว่างกี้นี่ แล้วก็ตอนนี้คือกำลังปอกกระเทียมปอกหอม
สวัสดีท่านผู้ชม
คนนี้เป็นเชฟจ้า คนนี้เป็นผู้ช่วย
อย่ามาหาว่าชมว่าเชฟเถอะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิด่ามา เรียนจบไหนมาถึงจะเป็นเชฟ
สูตรคิดเอง
ทำงานโรงแรมอะไร อันนี้เชฟ เชฟอาหารบ้าน
ๆ <laughs> อาหารพื้นบ้านเนาะ
ไม่ได้เรียนจบไหนมา
สูตรคิดเอง
บ่เคยเฮ็ดงานอันร้านอาหารดอก เฮ็ดเองกินเอง
อันนั้นไปไสบ่ สิเฮ็ดโฮงทานมื้ออื่นพี่น้อง อยู่วัดป่า บ่อนน้าอำมาลาไปบวช และเมนูเฮาสิเฮ็ดนะ มีผัดหมี่เนาะ และก็ข้าวผัด
แท้จริงกะเขาเจ้าเฮ็ดหลายเมนูแต่บ่ไหว สองอย่างนี่กะจักสิทันบ่ทัน
ทันอยู่ดอก
ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อนี้
แม่น
มื้ออื่นเพิ่นยากบ่ว่าง เพราะว่าอันแกะเอาครกใหญ่มาแกะ แกะใส่แล้วก็ตำเลย อันนี้คือวิธีการแกะกระเทียม ลมมาแล้ว กระเทียมนี่มันแกะยาก มันตำยาก เฮาทุบ ทุบแล้วมันสิแกะออกง่ายบัดนี้ แกะออกง่าย เวลาเฮาตำก็สิแหลกง่ายเนี่ย ตำก็บ่เด็ดกระเด็น อันนี้จะเป็นเครื่องผัดหมี่นะจ๊ะ ผัดหมี่สูตรบ่าวหมีเอง ถามว่าได้สูตรแต่ไสมา กว่าบ่าวหมีสิได้สูตรนี้มากะ ผัดหลายหม้อพอสมควร อันนี้เรื่องจริงท่านผู้ชม บ่าวหมีก็บ่เคยฮู้ แล้วก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าผัด ตามยูทูบเนี่ยมันผัดออกมามันก็บ่คือเขาผัดดอก บางทีเขาอาจสิสอนบ่จบสูตร
สูตรเนาะ เขาอาจจะบ่ได้บอกเบิด
เคยผัด ผัดเส้นเมื่อก่อนน่ะ แช่น้ำเนาะ แช่น้ำ แล้วผัดกระเทียมผัดเครื่องมันแล้วเอาเส้นลงไปใส่มีน้ำแน่เนี่ย ผัด แต่ว่าคันเฮาผัดหน่อยน่ะได้อยู่ แช่น้ำแล้วมาผัดแล้วกินโลด ผัดแบบแค่จานสองจานจังซี้นะเนาะ แต่ว่าปะไว้ดนน่ะ เส้นมันแข็ง มันบ่นิ่ม แล้วก็มันเหนียว บ่าวหมีก็เคยผัดหลายอย่าง แต่พอมาลวก ลวกแล้วมาผัดน่ะ เอาไว้สองมื้อเส้นมันก็ยังนิ่มคือเก่า มันบ่แข็งโต ก็เลยได้สูตรนี้มา ส่วนน้ำผัดหมี่นี่ก็บ่าวหมีก็ปรุงเองเนาะ คิดว่าเออใส่อันนั้นแซ่บ ใส่อันนี้แซ่บ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เออสรุปแล้วสูตรนี้โอเค อันนี้ 20 โล หลายคนที่เคยผัดก็สิมีปัญหาอยู่ หนึ่ง เส้นมันเละ ผัดออกมาแล้วมันเละ สอง เส้นมันติดกัน เฮ็ดบ่เป็นก็เส้นแข็งอีก ลวกก็บ่ให้มันสุกเกินเนาะ ลวกแล้วมาผัด น้ำปรุงผัดหมี่นี่ก็มีน้ำตาล แต่บ่มี ปกติอะ เขาเจ้าว่าบ่ต้องใส่กระเทียม บ่ต้องใส่หอมแดงดอก แม่นอยู่ สิผัดธรรมดาก็ได้ แต่นี่เฮาผัดแบบว่าให้รสชาติมันเข้มข้น เว้าง่ายคือแซ่บนั่นล่ะเว้าเนาะ บ่มีใส่กระเทียม หอมแดงเจียว ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาลเนาะ แล้วก็มีน้ำมันเจียว
มีน้ำมัน
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวาน หวานก็บ่หวานมาก หวานหน่อยๆ ก็มีผงนัว มีรสดีใส่เนาะ แต่ว่าสิปรุงน้ำผัดหมี่ไว้ เพราะว่ามื้ออื่นก็ผัดโลดเนาะ มื้ออื่นเราบ่ต้องมายาก แต่ว่าคันบ่มีผัด เฮ็ดน้ำผัดหมี่ไว้อะ ผู้ใดผัดก็ได้
แม่น
รสชาติเหมือนเดิม คล้ายๆ คือน้ำยำแหละ ถ้าเราเฮ็ดไว้แล้ว ผู้ใดยำก็แซ่บ เพราะว่าเราปรุงรสชาติพอดีแล้ว บ่มีก็บ่เคยเฮ็ดงานร้านอาหารเด้ แต่ว่าอยากเฮ็ดอยู่ แต่บ่มีโอกาสได้ทำงานตรงนั้น ส่วนใหญ่ก็มักเฮ็ดกับข้าว ไปอยู่กรุงเทพฯ 13 ปีก็เฮ็ดกับข้าวกินเองเด้ บ่มีบ่ได้ซื้อกินเด้ ซื้อหมูซื้อไก่มา 20-30 บาท แล้วก็ผัดกินเอง เวลาเฮ็ดกับข้าวผัดนั่นผัดนี่ก็บ่ได้ฮู้สูตรหยัง มีแต่คิดว่าอันใดแซ่บแล้วก็ใส่ เวลาเราซื้อเขากินแล้วมันแซ่บ แซ่บแล้วก็จำรสชาติไว้ แล้วก็เบิ่งว่าเขาใส่หยังแหน่ในเครื่อง แล้วก็มาผัดกินเอง
เป๊ะ
เวลาเฮ็ดกินก็หลักๆ ก็คือเน้นรสชาติเนาะ
เป็นการเป็นงานตามบ้านนี่แต่เขามาหาเราไป
แต่ละปีบ่มีก็มีงานเด้ แต่บ่ได้เงินดอกเนาะ บ่ได้มีค่าจ้าง บ่ได้มีค่าโต
มาหา
เวลางานแต่ง งานแจกข้าว งานบุญ หรือว่างานโรงทาน เขาเจ้าก็มาหา ส่วนหลักๆ อะ น้ำยาขนมจีน สอง ผัดหมี่ สาม ยำ สิ่งที่บ่มีได้ไปเฮ็ดเนาะ หรือว่าข้าวผัดจั่งซี้ก็ได้เฮ็ดอยู่ แล้วก็อาหารประเภทพวกผัดก็มีอยู่เล็กๆ น้อยๆ หลักๆ ก็สิเป็นขนมจีน ยำ ผัดหมี่ สามอย่าง เขาเจ้าหาไปก็ต้องได้ไปเฮ็ดให้เขาเจ้า แต่บ่ได้มีค่าจ้างดอก ก็เว้าง่ายๆ คือซอยหั่นล่ะ
บ้านเฮาน่ะมีแต่หาจ้ะ
บ้านเฮา
ถ้าอยู่แถวในเมืองป่านนี้รวยนะเจ้า เขามาจ้าง
เออ ถ้าอยู่ในเมืองเขามีแต่จ้างอย่างเดียวเด้ อยากได้หยังก็จ้าง กับข้าวเฮ็ดโน่นนี่ บ้านเฮา บ้านนอกเฮาเวลาเป็นการเป็นงานก็มีแต่หากันแล้วก็ซอยกัน ล้าง แม้กระทั่งล้างถ้วยล้างชาม บ่ได้จ้าง หา ด้วยความชินเคยของการทำอาหาร บ่มีเชื่อว่าหลายๆ คนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น หรือว่าเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ ถ้าเฮาได้เข้าครัวบ่อยๆ แม่นอยู่แรกๆ เนาะ พอเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮาชินเด้ ชินมันก็ปรับปรุงรสชาติ วิธีการทำไปเรื่อยๆ
น้ำมันพออยู่นะ เดี๋ยวเราเอามาให้ คันสิเอาขวดใหญ่ขึ้น
การกะตวง หลักๆ แล้วการเฮ็ดกับข้าวนี่พี่น้อง เฮาต้องกะตวงให้เป๊ะๆ เห็นบ่ พวกร้านอาหารหรือว่าอาหารตามสั่งอ่ะ เขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวเขาเจ้าบ่ได้ซิมเด้ เขาเฮ็ดอยู่ซุมื้อ ผัดมื้อหนึ่งเป็น 100 จาน 1,000 จาน เขาไม่มีการชิม เพราะเขาเฮ็ดซุมื้อแล้วเขากะถูกเนาะ กับข้าวจานหนึ่งใส่ผงนัวแค่นี้ รสดีแค่นี้ ซอสแค่นี้ น้ำตาลแค่นี้ หลักๆ อะเป๊ะ
ไปส่งมานำอาทิตย์นี้ก็ได้
มันกะตวงคือ ถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวซุมื้อกัน เฮากะได้ รสชาติคือบ่ค่อยเพี้ยน ถ้าทำกับข้าวไม่เป็นยังไงมันก็ไม่อร่อย คุณจะใส่ไป 1 กิโลดิ ตำส้มตำจานหนึ่งใส่ลงไปเลยคือ 1 กิโลดิ ถามว่ามันอร่อยไหม ไม่ กินได้บ่ กินบ่ได้ มันเลี่ยน ทุกอย่างรสชาติมันต้องเป๊ะ มันต้องแบบบาลานซ์กันนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นความเปรี้ยว ความเค็ม ความหวาน ความเผ็ด มันต้องแบบรสชาติมันได้อะ ถ้าเจ้าใส่เค็มเกินมันก็บ่แซ่บ จางเกินมันก็บ่แซ่บ เปรี้ยวเกินมันก็บ่แซ่บ หวานเกินมันก็บ่แซ่บ ถ้าเฮาอยากให้มันรสชาติออกมาเปรี้ยวหวาน มันก็ต้องเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนำหวานตามจังซี้ หรือว่าหวานเปรี้ยว ถ้าหวานนี่ต้องหวานตาม เปรี้ยวนิดนึง ประมาณนั้น อาหารแต่ละอย่างมันก็บ่คือกัน บางอย่างมันต้องเปรี้ยวตาม บางอย่างมันก็หวาน หวาน หวานตาม หวานนำจังซี้นะ แล้วแต่อาหารแต่ละอย่างเนาะ อาหารบางอย่างจืดก็บ่ได้ ส่วนใหญ่นะเฮาเฮ็ดกับข้าวหลายๆ อ่ะ มันก็ทุกอย่างมันต้องใส่หลายเนาะ บางคนว่าทำไมใส่เยอะขนาดนั้น ใส่หน่อยมันก็บ่แซ่บ มันก็กลายเป็นจืด ใส่เยอะเกินก็บ่ดี
จ้า ก็สิเฮ็ดทันบ่ เห็นเจ้าไปงานก่อน
มีอยู่อย่างหนึ่งที่บ่มีเคยเฮ็ดขายอยู่ไทย อันนั้นเขาเจ้าสอน น้ำสลัดโรล เขาเจ้าสอน มีคนมาสอนให้ ตอนนั้นเฮ็ดสลัดโรลขายกล่องละ 45 บาท สมัยแต่กี้เด้ เกือบ 10 ปีที่แล้ว แต่เขาเจ้าสอนให้ก็เป๊ะเด้ เออ คือสิให้ผู้ใดเฮ็ดก็ได้ แซ่บคือเก่า ส่ำกับต้นตำรับ เพราะว่าเขาใช้วิธีการตวงเนาะ เวลาเขาสอนน่ะ น้ำตาล 1 กิโลก็คือ 1 กิโล ผงนัวครึ่งกิโลก็คือครึ่งกิโล ทุกอย่างนะเขาให้เป๊ะๆ ผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บก็ออกมาเป๊ะเนาะ อันนั้นสิเป็นสูตรที่ สูตรตายโตที่เขาเจ้าสอนมา
ฮ้อน ขนาดจริงๆ เลย อันนี้หั่นบ่ หั่นเป็นแว่นๆ หรือว่าผ่าแล้วนี่แล้วก็หั่น
หั่นทั้งยาวก็ได้ หั่นทั้งคนก็ได้
มา เห็นบ่ น่าจะเห็นอยู่ค่ะ ประมาณสามเมนู แต่ว่าเฮาบอกเพิ่นไปแล้วเนาะ เราก็
บ่ไหว
แล้วแต่ซุมเฮา
เฮ็ดหลายนะมันบ่ไหวเด้ เพราะว่าหนึ่งเฮาเฮ็ดมีกำหนดแบบย่านบ่ทัน เพราะว่าต้องแล้วก่อน 10 โมง 11 โมงน่ะคือ 11 โมงครึ่งคือไปฮอดพุ้นแล้ว
เขาเจ้าสงจักโมง
สรุปสรงพระบ่
เขาสรงพระ
หรือสังฆทานเดี๋ยวนี้
สรงพระธรรม
แม่นบ่ เขาเจ้าสรงก่อนอันสงกรานต์บ่
ก็เราบอกนี่เนาะ แม่ค้าเขาว่าเขาเจ้าจะสรงพระธรรมเลย แล้วก็แบบกาแฟสังฆทานสรงพระธรรม
เฮ็ดหลายอย่างก็บ่ไหวพี่น้อง มื้ออื่นก็มีผัดหมี่ 20 กิโล ข้าวผัดอีก หม้อใหญ่ๆ อะ บ่มีก็เลยจำเป็นต้องเตรียมไว้ เพราะว่าช่วงบ่ายบ่มีก็สิไปงาน สิกลับมาเดิก และพรุ่งนี้ก็ติดงานอีก ตอนเช้า ก็เลยเตรียมไว้ ถ้าเกิดมาบ่ทันก็ให้เขาเจ้าผัด
เนี่ยจ้า เบิดกลุ่มอันนี้
ก็อาศัยซอยกันนั่นแหละ ญาติพี่น้อง ซั่นแหละบ่ได้บ่แล้ว ผัดมันก็ต้องผัดได้ทีละสองหม้อพุ้น
มื้ออื่นเราต้องตื่น 5 โมง 5 โมงเราต้องตื่นมาหุงข้าวไว้
ผัดข้าวอีก ถ้าสิไปเฮ็ดวงเฮ็ดหวานก็ยากอีกบัดนี้
หวานบ่เอาก็เลยแบบเอา
ก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำอ้อยแทน แต่โรงทานหลายอยู่ เขาเจ้ามาจองน้ำอ้อยไว้แน่ 20 บ่ อีกเจ้าหนึ่ง หลายเจ้า
เราก็เอาใส่ทีละ
ผัดเส้นก็มีถั่วงอกนี่ล่ะ
ถั่วงอกก็ใส่ตู้เย็นแล้วจ้ะ
สิว่าง่ายก็บ่ง่ายเด้ เบิ่งคือง่าย
ตอนเฮ็ดแล้วนะเบิ่งคือง่ายๆ เลย สิว่าง่าย
อันนี้พอมาเตรียมของอีก เพื่อสิเฮ็ดอีกหลายขั้นตอน แล้วก็ต้องหลายคนซอยกัน เฮ็ดผู้เดียวก็บ่ได้ คือผัดเส้นนี่ก็มีแผนกลวก แผนกผัด ซุมื้อนี้ก็งานก็หลาย รสดีที่สุด สิไปเอาที่ใส่
เอามาแล้ว ซื้อมาแล้วจ้ะ อยู่กับตาหล่น แสบตาเด้อ โอเคแล้วทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิไปแล้วเด้อจ้า สบายดี
ติดตามดูพรุ่งนี้ท่านผู้ชม
สบายดี
ของหอมปอก
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
แสบตา หั่นหอมมาแซ่บๆ